안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ กลับมาอัปเดตเรื่องราวของ LISA กันอีกครั้งกับความปังบนคอนเสิร์ต Blackpink BORNPINK World Tour Finale in Seoul ในวันนี้กันนะครับ วันแรกที่โซลเปิดที่โซลปิดที่โซลนั่นเอง ตอนนี้ LISA ของเราเนี่ยก็ได้ทำการขึ้นโชว์ solo stage ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเพลง Money สุดปังสุดอลังการที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมนะครับ ครั้งนี้ LISA มาพร้อมกับชุดใหม่ที่มีแบบว่าความเก๋ไก๋มากๆเลย กับเสื้อที่มีความแฟชั่น กระโปรงที่สีสันสดใส และโชว์รูปแบบใหม่นะครับที่เหมือนจะไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนเลย มีแววเหมือนกันนะครับแฟนๆบอกว่าโชว์สไตล์นี้เนี่ยเหมือนเป็นโชว์สไตล์คาบาเร่เลย ไม่ว่าจะเป็นชุดเอ่ยมุมกล้องเอ่ยท่าเต้นเอ่ยแบบนี้เนี่ยจะได้เห็น Money ของ LISA บนคาบาเร่สุดปังอย่าง Crazy Horse หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยความปังของ LISA กับโซโล่ Money นั้นยิ่งใหญ่อลังการ สนั่นสั่นสะเทือน Gocheok Sky Dome มากๆเลยนะครับท่าเต้นใหม่ของ Money เนี่ยจะมีความแซ่บแบบตัวแม่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับจากความแซ่บที่ดีกรีเนี่ยปังมากๆแล้ว LISA เคยโชว์ที่โคเชล่าเอยใดๆเอยแต่ว่าที่ Money ครั้งนี้ที่เกาหลีนั้นมันยิ่งไปกว่านั้นมากเลยนะครับทุกคนเจอกับชุดแล้วด้วยกับทีมแดนเซอร์สุดปังเข้าไปอีก และที่สำคัญเป็นเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่มาก ปกติแล้วเนี่ยคอนไหนๆก็ตามแฟนๆจะชอบโปรยเงินให้กับ LISA นะครับเป็น money ที่แฟนๆทำมาเพื่อ LISA เอง แต่ว่าครั้งนี้ no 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 นะจ๊ะ LISA ส่ายมือและ no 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 งานนี้ LISA โปรยเองนะครับขนเงินมาราคาเนี่ยแบงค์หนึ่งใบหนึ่งนะครับล้านเหรียญกันไปเลย โคตรจะรวยเลย โปรยลงมาแบบว่าร้อยล้าน หนึ่งพัน ล้านแสนแสนใบอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยทุกอย่างคือมันเต็มไปด้วยเงินของ LISA ที่โปรยระยิบระยับเหมาะกับท่อนเต้นเหมาะกับท่าเต้นของ LISA และเข้ากับโชว์ Money สุดๆ ประกาศให้รู้กันไปเลยว่านี่แหละ สวยรวยเลิศ LISA แบล็คพิงค์นะครับ ใครที่ได้ดูโชว์ของ LISA นะครับกับ Money Solo Stage รอบ finale เนี่ยแล้วเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่าทั้งชุด เสื้อผ้าหน้าผม โชว์ท่าเต้นแล้วก็ความปังนะครับเซอร์ไพรส์กับการโปรยเงินของ LISA เนี่ยมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าสมมงหรือเปล่าสมศักดิ์ศรีของ queen ไหม แต่ใดๆก็ตามเราเห็นความสุขบนสีหน้ารอยยิ้มแล้วก็แววตาของ LISA มากเลยนะครับกับการที่ได้เต้นได้โชว์ได้อยู่บนเวทีท่ามกลางผู้คนมากมายที่รักแล้วก็มา support LISA มา support BLACKPINK สี่สาวอยู่ด้วยกันเขามีความสุขมากๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ภาพนี้จะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดแล้วในสายตาของ Blink แล้วก็ลินลี่รวมไปถึงแฟนคลับแฟนเพลงของ LISA และ BLACKPINK ไม่ว่าจะที่คอนเสิร์ตหรือว่าทั่วโลกเองก็ตาม ใครชอบโชว์ของ LISA ยังไงก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ มาชื่นชม LISA กัน คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.